บทที่ 340 การต่อสู้ ทันใดนั้นดาบเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของอสูรไลเกอร์ก็ฟันออก และถังซานก็ก้าวกลับมาด้วยการเคลื่อนไหวดั่งเงาพราย ผ่านตาข่ายดาบที่ลอยไปด้านข้าง แต่คราวนี้อสูรไลเกอร์ดาบเทวะไม่ได้ไล่ตาม แต่หันดาบไปรอบๆและแทงดาบใหญ่ลงไปที่พื้นตรงหน้ามัน ทันใดนั้นออร่าสีทองอันเจิดจ้าที่ลอยอยู่ในอากาศก็สว่างวาบ และภายในระยะ 30 เมตรจากร่างของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะซึ่งเป็นศูนย์กลาง มันก็กลายเป็นมหาสมุทรสีทองในทันที ร่างมายาของอสูรไลเกอร์สีทองที่ลอยอยู่ในอากาศเปล่งประกายและปะทุออร่าออกไปรอบด้าน ถือดูสิว่าเจ้าจะหลบเก่งแค่ไหนถ้าข้าโจมตีระยะไกลเจ้าจะหลบอย่างไร เมื่ออสูรไลเกอร์ดาบเทวะแทงดาบใหญ่ลงไปที่พื้นตรงหน้ามัน ถังซานก็ขยับเช่นกัน เมื่อเขาร่อนลงกับพื้นจู่ๆเท้าขวาของเขาก็กระทืบพื้นและร่างกายของเขาก็ปะทุด้วยออร่าสีน้ำเงิน มีเสียงอึกกระทึกดังจากที่ที่ถังซานกระทืบ และสนามกีฬาขนาดใหญ่ก็สั่นสะเทือน และมันได้เกิดขึ้นพร้อมกับการปะทุออร่าสีทองของร่างมายาของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ ดังนั้นเมื่อเสียงอึกกระทึกปรากฏขึ้น ออร่าสีทองซึ่งเป็นเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองก็ปกคลุมถังซานอย่างสมบูรณ์ นั่นคือทักษะคชสารกำลาภสุธาจากอสูรคชสาร นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถังซานต้องหลอมรวมพลังสายเลือดของอสูรคชสาร เพราะสายเลือดอสูรคชสารมีพละกำลังมหาศาลและการป้องกันแข็งแกร่ง อสูรคชสารเป็นสายป้องกันและพลังสายเลือดของมันส่งเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพอย่างสมบูรณ์ พวกมันไม่เชี่ยวชาญในการเคลื่อนไหวและด้านอื่นๆ ยกเว้นว่าพวกมันมีพละกำลังมหาศาล และมีทักษะที่ทรงพลังเพียงอย่างเดียวคือคชสารกำลาภสุธา แต่เนื่องจากเชี่ยวชาญด้านพละกำลัง จึงมีประสิทธิภาพในการป้องกัน คลื่นกระแทกที่เกิดจากทักษะคชสารกำลาภสุธาปะทุออกเป็นระลอกคลื่นออร่าสีน้ำเงิน และภายใต้ออร่าสีน้ำเงินนั้นคือธาตุลม เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะนั้นทรงพลังจริงๆ และพลังปะทุในขณะนั้นรุนแรงมาก แต่ถังซานรวมทักษะคชสารกำลาภสุธาเข้ากับธาตุลม ทำให้พลังปะทุก็ไม่อ่อนแอเช่นกัน คลื่นกระแทกปะทุออกไปด้านนอกและเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองก็ระเบิดเป็นวงกว้าง เมื่อทั้งสองปะทะกันแรงระเบิดก็ฉีกเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองส่วนใหญ่ออก ถังซานใช้ธาตุลมเพื่อปกป้องร่างกายควบคู่ไปกับทักษะคชสารกำลาภสุธา เขาทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและภายใต้การปะทุของออร่าสีน้ำเงินนั้น เขาก็รีบพุ่งออกจากพื้นที่ที่เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองระเบิด ในขณะนั้นมีแสงดาบสีทองพุ่งออกมาจากร่างมายาของอสูรไลเกอร์สีทองราวกับม้าที่กำลังพุ่งทะยานในอากาศที่พยายามฉีกท้องฟ้าทั้งหมดออก เกือบจะทันทีที่ถังซานทะยานขึ้นไปในอากาศ แสงดาบสีทองนี้ก็ไล่ตามเขาไป ความเร็วของแสงดาบนั้นเร็วกว่าการโจมตีครั้งก่อนของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะอย่างน้อย2 เท่า การแทงดาบลงบนพื้นไม่เพียงแต่กระตุ้นร่างมายาอสูรไลเกอร์สีทองเท่านั้น แต่ยังสะสมพลังงานสำหรับการฟันนี้อีกด้วย ภายใต้ทักษะการแทงดาบนี้ของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ ไม่รู้ว่ามันได้สังหารคู่ต่อสู้ไปเท่าไหร่ ธาตุลมรอบๆร่างของถังซานถูกฉีกเป็นชิ้นๆด้วยแสงดาบที่น่าสะพรึงกลัวนั้น และเกือบจะในทันทีเมื่อเห็นว่าเขากำลังจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆในไม่ช้าร่างกายของเขาก็กลายเป็นร่างมายา ใช่มันเป็นร่างมายา แสงดาบสีทองทะลุผ่านเขาและพุ่งขึ้นไปในอากาศ ซึ่งในช่วงเวลาแห่งความสยดสยองนั้นทำให้ผู้ชมเงียบลง ร่างมายาของถังซานกลับเป็นร่างจริงอีกครั้งและในเวลาต่อมาธาตุลมที่ถูกฉีกออกบนร่างของเขาก็กลับมารวมตัวกัน และในทันใดก็มีเสียงระเบิดดังกึกก้อง ผลักเขาให้พุ่งกลับเข้าไปในบริเวณที่ปกคลุมไปด้วยแสงดาบสีทองคล้ายสายฟ้าที่กำลังปะทุ ถังซานเหวี่ยงค้อนทะลวงสวรรค์ในมือของเขาไปทางอสูรไลเกอร์ดาบเทวะและทุบลงทันที ในขณะนั้นเองที่ดวงตาแน่วแน่ของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะฉายแววตกใจ มันรู้สึกได้ชัดเจนว่าได้ฟันคู่ต่อสู้ไปแล้วไม่ใช่หรือ ไม่ว่าฝีเท้าของถังซานจะดีแค่ไหน เขาก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในอากาศเขาจะหลีกเลี่ยงการโจมตีอีกได้อย่างไร นอกจากนี้การโจมตีด้วยแสงดาบก็เร็วมากถังซานมีทักษะแบบไหนกันเขาจะหลีกเลี่ยงการโจมตีของมันได้อย่างไร อย่างไรก็ตามการปะทุอย่างต่อเนื่องของเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทอง และการแทงของอสูรไลเกอร์ดาบเทวนั้นต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู ในขณะนี้การโต้กลับของถังซานก็มาถึง ความแม่นยำของจังหวะเวลานั้นยอดเยี่ยมมาก ไม่ไกลก็มีเสียงคำรามในบรรดาเพื่อนร่วมทีมทั้งสี่ของทีมอสูรไลเกอร์ดาบเทวะไร้เทียมทาน มีตัวหนึ่งตายไปแล้ว หลังจากการเคลื่อนย้ายครั้งที่สี่ ในที่สุดติงไป่ก็พบโอกาสที่จะโจมตี ในการเคลื่อนย้ายนี้ติงไป่จงใจเคลื่อนย้ายไปที่ด้านหลังของคู่ต่อสู้ทั้งสี่เพื่อกำจัดตัวที่ตามหลัง เมื่อเวลาหยุดนิ่งปีกทองสะบั้นวายุก็ฟาดลงมาและตามด้วยหอกน้ำแข็งที่สะสมพลังเต็มที่ คู่ต่อสู้ระดับ8ที่เผชิญหน้ากับ3ทักษะการโจมตีที่แข็งแกร่ง ไม่มีทางหนีได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อมันวิ่งตามหลังเพื่อนร่วมทีม3ตัวไปไม่กี่ก้าวมันก็สะดุดอย่างไม่ทราบสาเหตุ โชคดีจงมา คนหนึ่งในทีมเช็คมีสายเลือดอันดับแรก 2คนมีสายเลือดอันดับ2รวมทั้งมีผู้ที่ควบคุมธาตุน้ำแข็งได้ดีเยี่ยมฝ่ายตรงข้ามจะหนีได้อย่างไร ทีมไร้เทียมทานโดนตัดกำลังไปหนึ่ง ในที่นั่งพิเศษชายเผ่าอสูรที่แข็งแกร่งยืนขึ้นและปล่อยเสียงคำรามสะเทือนฟ้า สีหน้าของมันมืดมนและว่างเปล่า อสูรที่ตายแล้วคือลูกหลานของมันซึ่งมันจ่ายใต้โต๊ะไปเป็นจำนวนมากเพื่อให้กลายเป็นชนชั้นสูง แต่กลับตายในการต่อสู้ครั้งนี้ที่ควรจะได้รับชัยชนะ ในเวลานี้ทางด้านของถังซานค้อนทะลวงสวรรค์ได้มาถึงหน้าอสูรไลเกอร์ดาบเทวะแล้ว ความเร็วของเขาเร็วมากและเขาไม่ได้ให้เวลาอสูรไลเกอร์ดาบเทวะเพื่อฟื้นฟูพลัง อสูรไลเกอร์ดาบเทวะยกดาบใหญ่ไว้บนหัวของมันเพื่อสกัดกั้นค้อนทะลวงสวรรค์ บูม ถังซานใช้ค้อนทะลวงสวรรค์ทุบลงไป และอสูรไลเกอร์ดาบเทวะก็ถอยกลับไปครึ่งก้าว อย่ามองแค่ว่าร่างของถังซานเล็กกว่าอสูรไลเกอร์ดาบเทวะมาก พลังสายเลือดเทพอสูรของเขาไม่ได้อ่อนแอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการใช้พลังงานในการโจมตีอย่างต่อเนื่องของอสูรไลเกอร์ดาบเทวานั้นค่อนข้างสูง ก็เป็นไปได้ที่จะโจมตีสำเร็จ ถังซานหมุนตัวไปในอากาศก่อนร่อนลงบนพื้นค้อนอันที่สองก็ถูกเหวี่ยงอีกครั้ง ด้วยเสียงบูม อสูรไลเกอร์ดาบเทวะก้าวถอยหลังอีกครั้งและฝ่ามือของมันก็เริ่มร้อนขึ้น ถังซานใช้ประโยชน์จากแรงสะท้อนกลับช่วยในการเคลื่อนไหว ทำให้คราวนี้เขาจึงร่อนลงได้โดยตรง ร่างของเขาหมุนและค้อนอันที่สามก็กวาดออกไป เพราะเขาเตี้ยกว่าอสูรไลเกอร์ดาบเทวะมาก ค้อนนี้จึงทุบเข้าที่หน้าอกของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะตรงๆ อสูรไลเกอร์ดาบเทวะได้สร้างดาบขึ้นเพื่อสกัดกั้น และในขณะเดียวกันก็สูดหายใจเข้าลึกๆและเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองก็ปะทุอีกครั้ง บูม คราวนี้อสูรไลเกอร์ดาบเทวะไม่ถอย ซึ่งทำให้ถังซานประหลาดใจมากถังซานไม่ได้ถูกโจมตีเขาเหยียบพื้นและเคลื่อนที่ด้วยการหมุนเหมือนลูกข่าง และค้อนทะลวงสวรรค์ในมือถูกทุบออกไปรุนแรงยิ่งกว่าเดิม หลังจากหลบเลี่ยงการโจมตีของคู่ต่อสู้หลายครั้ง ในที่สุดถังซานก็พบโอกาสที่จะใช้วิถีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนของเขา ในเวลานี้อสูรไลเกอร์ดาบเทวะรู้สึกขมขื่นมาก มันรู้สึกได้ชัดเจนว่าความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้นั้นด้อยกว่ามันมาก แต่เนื่องจากการปะทุครั้งก่อนพลังสายเลือดของมันจึงถูกใช้ไปมากเกินไป และมันต้องการเวลาเพื่อฟื้นฟูพลัง จะใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 วินาทีเท่านั้นในการฟื้นฟูพลังสายเลือด แต่คู่ต่อสู้ของมันไม่ให้โอกาสนั้น และมันก็ต้องต้านรับการโจมตีต่อไป พลังจากค้อนนั้นไม่ใช่น้อยๆเลย ซึ่งทำให้มันประหลาดใจมากทำให้มันต้องรับมือด้วยกำลังทั้งหมดที่มี อย่าว่าแต่จะฟื้นฟูพลังสายเลือดเลย อย่างไรก็ตามในเวลานี้มันยังอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์และไม่สามารถฟื้นฟูได้ ดังนั้นสิ่งสุดท้ายที่ทำได้ตอนนี้คือพยายามต้านทาน และรอจนกว่าพลังโจมตีของถังซานจะหมดลง จากนั้นมันก็จะฟื้นฟูพลังและพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายโจมตีได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามมันไม่รู้ถึงลักษณะของวิถีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วน หลักการสำคัญของวิถีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนคือ การยืมความแข็งแกร่งในการต่อสู้และไม่จำเป็นต้องพัก ยิ่งแรงต้านที่ฝ่ายตรงข้ามส่งมามากเท่าไหร่ ตราบใดที่ไม่เกินขีดจำกัดความอดทน พลังโจมตีของวิถีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนของถังซานก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ค้อนทะลวงสวรรค์ที่มีคุณสมบัติชั้นยอดได้โจมตีใส่ดาบใหญ่ของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยการกระตุ้นของพลังจิตวิญญาณ แร่เหล็กแก่นแท้เพลิงสวรรค์สามารถเผาผลาญสิ่งที่มันสัมผัสได้ทั้งหมด อุณหภูมิมหาศาลของมันยังคงไหลเข้าสู่ดาบใหญ่อย่างต่อเนื่องผ่านเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทอง บทที่ 341 แรงกดดัน ถังซานที่กำลังหมุนอยู่ราวกับลูกข่างยังคงเหวี่ยงค้อนของเขา แต่ละค้อนรุนแรงกว่าค้อนก่อนหน้า พลังอันน่าสะพรึงกลัวค่อยๆปะทุขึ้นเขายังคงโจมตีที่ตำแหน่งเดิมในชั่วพริบตาเขาได้ทุบอสูรไลเกอร์ดาบเทวะไปมากกว่า 20 ค้อน อสูรไลเกอร์ดาบเทวะถอยอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆมันไม่สามารถควบคุมได้นอกจากต้องล่าถอย สิ่งที่ทำให้มันตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ มันแทบจะจับดาบใหญ่ในมือไม่ได้ เห็นได้ชัดว่ามันใช้พลังสายเลือดไปกับดาบใหญ่มาก และดาบใหญ่ก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มันไม่ใช่สีทองแต่เป็นสีแดงทอง เพราะมันถูกคั่วด้วยอุณหภูมิสูงและแม้แต่มือของมันก็เริ่มมีกลิ่นไหม้ ทำไมละทำไมละเห็นได้ชัดว่าฐานการฝึกฝนของมันสูงกว่าคู่ต่อสู้ แต่กลับถูกคู่ต่อสู้ลากไปไหนมาไหน แม้ว่ามันแค่หายใจเข้าลึกๆเท่านั้นก็สามารถปรับพลังสายเลือดได้ และทั้งที่ก่อนหน้านี้คู่ต่อสู้โดนรุกจนต้องหลบหนี แต่ในเวลานี้มันกลับโดนโจมตีอย่างรุนแรงจนไม่มีโอกาสตั้งตัวเลย เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งและทีมไร้เทียมทานก็มีสมาชิกลดลง การที่เห็นถังซานกดดันอสูรไลเกอร์ดาบเทวะให้ต่อสู้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเขามีความมั่นใจอย่างมาก วู่ปิงจิงใช้ทักษะของเขาอย่างเต็มที่ในการควบคุมธาตุน้ำแข็ง และด้วยความช่วยเหลือจากการบิดเบือนเวลา เขาได้สร้างหอกน้ำแข็งที่เร่งความเร็วได้3 ครั้ง ขั้นตอนสุดท้ายในการเร่งความเร็วได้แรงกระตุ้นจากการบิดเบือนเวลา คู่ต่อสู้ตัดสินใจผิดเข็มน้ำแข็งจึงแทงเข้าที่สมองของมัน 4-2 การต่อสู้รอบนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรต้องสงสัยอีกต่อไป วู่ปิงจิงเพิ่งเข้าใจว่าทำไมถังซานถึงกล่าวก่อนการต่อสู้จะเริ่มขึ้นว่าในวันนี้เขาจะไม่ออมมือ แม้แต่เพื่อนร่วมทีมก็ไม่รู้ว่าถังซานจะทำอย่างไร ในเวลานี้ด้วยความแข็งแกร่งของถังซาน เขายังคงกดดันอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ ในสายตาของผู้ชมที่แข็งแกร่งการต่อสู้นี้ค่อนข้างแปลก เห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะนั้นเหนือกว่าคู่ต่อสู้ แต่กลับถูกฝ่ายตรงข้ามกดดัน แม้ว่าจะเป็นขุมพลังระดับเทพพวกมันก็ไม่เข้าใจการต่อสู้รอบนี้ อันที่จริงในการต่อสู้รอบนี้ถังซานได้ใช้พลังสามสายเลือดแล้ว นอกจากการปรากฏตัวของธาตุลมจากอสูรหมาป่าวายุแล้ว ยังมีคชสารกำลับพสุธาของอสูรคชสารที่ใช้ในการป้องกัน และพลังบิดอวกาศที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายผ่านห้วงมิติเพื่อหลีกเลี่ยงของอสูรนกยูงที่กระทำระหว่างการถูกโจมตี เพียงแต่ว่าภายใต้การควบคุมพลังจิตวิญญาณอันทรงพลังของเขา การเคลื่อนย้ายผ่านห้วงมิติซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายระยะไกลที่หายไปจากอากาศบางๆแล้วปรากฏขึ้นอีกครั้งในตำแหน่งเดิม พูดได้อย่างเดียวว่ายอดเยี่ยมถึงขีดสุด ยิ่งไปกว่านั้นอย่าลืมว่าพลังดาบของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะนั้นเพียงพอที่จะตัดห้วงมิติ และถ้าเขาต้องการที่จะเคลื่อนย้ายออกไปแล้วส่งกลับเข้ามาที่เดิม เขาต้องเสี่ยงกับมิติที่ฉีกขาดและไม่สามารถกลับมาได้ แม้ว่าราชานกยูงจะเผชิญกับสถานการณ์นี้ มันก็จะไม่ตอบสนองในลักษณะนี้แต่จะเลือกที่จะเคลื่อนย้ายไปยังที่ห่างไกล แต่ถังซานกล้านั่นเพราะความเข้าใจเรื่องอวกาศมาจากการที่เขาเคยเป็นราชาเทพ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงข้อได้เปรียบอย่างมากในเวลานี้ ดังนั้นเขาจึงทำบางสิ่งที่แม้แต่ราชาอสูรก็ยังไม่กล้าลอง แล้วจะมีใครในที่นี้สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เขาทำคือการเปลี่ยนนกยูง อสูรไลเกอร์ดาบเทวะแข็งแกร่งมาก เพราะตอนนี้กล่าวได้ว่าถังซานใช้ทักษะเต็มความสามารถของเขาแล้ว ในเวลานี้พลังสายเลือดในร่างกายกำลังโคจรอย่างดุเดือด และวิถีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนถูกนำมาใช้อย่างสุดขีด นั่นหมายความว่าอสูรไลเกอร์ดาบเทวะจะไม่ได้รับโอกาส จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว อสูรไลเกอร์ดาบเทวะเข้าใจดีว่าหากคู่ต่อสู้ยังคงโจมตีแบบนี้ต่อไป ในที่สุดมันจะไม่สามารถต้านทานได้ เพราะมันไม่สามารถฟื้นพลังที่ใช้ไปได้ ภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่องของถังซาน ในตอนนี้มันได้รับบาดเจ็บที่หน้าอก และอาการเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนั้นดาบใหญ่ที่ร้อนจัดในมือก็เริ่มปริแตก รู้ไหมดาบใหญ่ของมันมีมูลค่าสูงมากและมันมีค่าความต้านทานพลังสายเลือดที่สูงมาก แต่ตอนนี้มันได้เกินขีดจำกัดแล้ว อันที่จริงถ้าดาบใหญ่ของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะไม่แข็งแรงพอ ก็คงละลายต่อหน้าแร่เหล็กแก่นแท้เพลิงสวรรค์ไปนานแล้ว ดาบใหญ่ในมือของมันปิดกั้นค้อนทะลวงสวรรค์อีกครั้ง แต่คราวนี้อสูรไลเกอร์ดาบเทวะไม่ได้พยายามหยุดมันมากนัก มันถูกทุบด้วยค้อนทะลวงสวรรค์และดาบก็กระแทกเข้าที่หน้าอกของมัน ก่อนที่มันจะทะยานขึ้นไปในอากาศ อสูรไลเกอร์ดาบเทวะกระอักเลือดออกมาเต็มปาก สิ่งที่ทำให้มันหมดคำจะพูดคือดาบใหญ่ของมันหักครึ่งและครึ่งบนห้อยลงมาอย่างน่าอนาถ อุณหภูมิที่สูงและการโจมตีอย่างต่อเนื่องทำให้ด้ามจับนี้ทานน้ำหนักเป็นเวลานานจนถูกทำลาย แต่ในที่สุดมันก็ได้มีโอกาสฟื้นคืนพลัง เมื่อตอนที่มันกำลังบินอยู่เลือดที่กระอักออกมาแม้จะดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วเลือดคลั่งที่ไหลออกจากร่างกายทำให้มันรู้สึกดีขึ้นมากในทันที ในเวลาเดียวกันกับที่มันกำลังจะสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อเตรียมปรับพลังสายเลือด อย่างไรก็ตามมันเพิ่งหายใจเข้าไปได้เพียงครึ่งทางเท่านั้น พายุร้ายก็พัดมาถึงมันแล้ว ทันทีที่ถังซานทุบมันด้วยค้อนเขาเข้าใจว่าอสูรไลเกอร์ดาบเทวะจะทำอะไร ถังซานหมุนอีกครั้งด้วยความช่วยเหลือของแรงสะท้อนกลับ และเหวี่ยงค้อนทะลวงสวรรค์ในมือของเขาออกไปอย่างไม่ลังเล นี่คือค้อนที่ 35 แล้วหลังจากยืมพลัง 35 ครั้งพลังในการปะทุนี้สามารถจินตนาการได้ นอกจากนั้นค้อนทะลวงสวรรค์ยังปลดปล่อยออร่าออกมา และไล่ทันอสูรไลเกอร์ดาบเทวะในทันที ถังซานเองก็พุ่งออกไปราวกับสายฟ้า เร่งความเร็วด้วยธาตุลมและตามหลังไปอย่างกระชั้นชิด อยากหายใจมากนักใช่ไหมรับนี่ไป เมื่อเห็นว่าค้อนปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตามัน อสูรไลเกอร์ดาบเทวะก็อดไม่ได้ที่จะกลั้นหายใจมันส่งเสียงคำรามและปล่อยดาบใหญ่ที่หักทันที เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองของอสูรไลเกอร์ลุกไหม้อย่างบ้าคลั่งในหมัดขวาของมัน ครั้งนี้มันไม่สนใจว่าอาการบาดเจ็บจะรุนแรงขึ้น มันคิดเพียงแค่ว่าไม่สามารถให้โอกาสคู่ต่อสู้ทุบมันในระยะใกล้ได้อีกครั้ง ในเวลาเดียวกับที่หมัดขวาของมันพุ่งออกไป มือซ้ายของมันก็คว้าจับและเงากรงเล็บขนาดใหญ่ก็โผล่ออกมาจากอากาศ ในที่สุดสายเลือดอันทรงพลังของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะก็ปรากฏขึ้นในขณะนี้ แม้ว่าพลังจะกลับมาเพียงครึ่งเดียว เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีทองก็ยังมีพลังมหาศาล เงากรงเล็บขนาดใหญ่ตะปบไปที่ถังซาน เมื่อค้อนทะลวงสวรรค์ปะทะกับหมัดขวาของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ ค้อนทะลวงสวรรค์ก็กระเด็นออกไป แต่ก็มีเสียงแตกเป็นชุดจากหมัดขวาของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ เห็นได้ชัดว่ากระดูกมือหัก ภายใต้วิถีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนที่ใช้เต็มกำลัง บวกกับคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมของตัวค้อนทะลวงสวรรค์เอง และเปลวเพลิงที่แผดเผาของแร่เหล็กแก่นแท้เพลิงสวรรค์ แม้ว่าไม่ได้ทำให้แขนของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะถูกบดขยี้เข้าด้วยกัน แต่มันก็หักไปแล้ว และเงากรงเล็บที่มันตะปบก็มาถึงถังซานแล้ว และถังซานในตอนนี้ก็ไม่มีอาวุธอยู่ในมือเหมือนมัน อสูรไลเกอร์ดาบเทวะเชื่อว่าตราบใดที่มันสามารถขับไล่ผู้ชายคนนี้ และปล่อยให้ตัวเองมีเวลาฟื้นพลัง แม้ว่ามือขวาของมันจะหักแต่มันก็มีความมั่นใจที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ ฝ่ายตรงข้ามเป็นเพียงฐานการฝึกฝนระดับ 8 และการโจมตีต่อเนื่องเช่นนั้นตอนนี้ใช้พลังอย่างมาก ตราบใดที่มันฉวยโอกาสโจมตีอีกครั้ง มันมีความมั่นใจที่จะฉีกคู่ต่อสู้เป็นชิ้นๆ อย่างไรก็ตามสิ่งที่มันเห็นคือดวงตาที่เปล่งประกายของถังซาน ธาตุลมควบแน่นที่ด้านหลังของเขาและกลายเป็นปีกสีน้ำเงินคู่หนึ่ง ถังซานพุ่งไปข้างหน้าและบิดร่างกายของเขาพร้อมกระพือปีกธาตุลมที่ด้านหลังวาดวิถีโค้งในอากาศผ่านกรงเล็บได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงปะทุของธาตุลม และเขาก็มาถึงด้านหน้าของอสูรไลเกอร์ดาบเทวะ อสูรไลเกอร์ดาบเทวะเตะเท้าขวาของมันโดยไม่ลังเล และเปลวเพลิงสีทองก็ลุกโชนขึ้นในดวงตาของมัน ไม่มีทาง ทันทีที่ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาใกล้อีกครั้ง มันได้ตัดสินใจแล้วว่าต้องเผาไม่เลือดสีทองของมัน เมื่อเทียบกับการเผาไม่เลือดการสังหารคู่ต่อสู้นี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ไม่เช่นนั้นวันนี้มันอาจต้องตายจริงๆ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ความผิดปกติก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นมันก็เห็นออร่าสีม่วงทองพุ่งออกมาจากดวงตาของคู่ต่อสู้ และในขณะเดียวกันมันก็รู้สึกเพียงว่าร่างกายของมันแข็งตัวในทันที ในเวลาต่อมามหาสมุทรวิญญาณของมันราวกับถูกทุบด้วยค้อนอย่างรุนแรง และไฟที่เพิ่งถูกจุดเพื่อเผาไม่เลือดก็ดับลง และอสูรไลเกอร์ดาบเทวะก็ตกอยู่ในภวังค์